สวัสดีค่ะ เพจดังสารภาพตรงๆ อยากให้กรรชัยติดคุก แต่ล่าสุดเห็นแล้วสงสาร วันที่ 5 ตุลาคม 67 กับรายการโหนกระแสล่าสุดในตอนเสียทองเท่าหัวแถมเสียผัวอีกต่างหาก เมียตำรวจร้อง ถูกสาวเมียนายบุกห้อง เรียกได้ว่าเทปนี้เดือดจนพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัยหัวหมุนไม่น้อย โดยจุดเริ่มต้น จากที่ก่อนหน้านี้เพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนได้ออกมาโพสต์ท้าให้หนุ่มกรรชัยทำเรื่องนี้ และสุดท้ายก็ต้องมาปวดหัวหนักจนเก็บทรงไม่อยู่เลยทีเดียว ล่าสุดเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนก็ได้ออกมาโพสต์ทำนองว่าตนนั้นรู้สึกผิด ระบุข้อความว่า สารภาพตรงๆว่าตอนแรกที่ท้าให้กรรชัยทำเรื่องนี้ เพราะอยากให้กรรชัยเข้าคุก แต่สุดท้ายไปไปมาๆดูเหมือนกรรชัยจะไปเข้าโรงพยาบาลประสาทแทน นอกจากนี้ยังคอมเมนต์ต่อใต้โพสต์ว่า สงสารพี่หนุ่มชิบหาย หัวเหอกระจายเป็นขนหมีเลย หนุ่มกรรชัย ผมขอโทษผมผิดไปแล้วไม่นึกว่าจะวายป่วงขนาดนี้ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ขอบคุณสยามนิวค่ะ